สวัสดีค่ะ พบกับชนีขายรถนะคะ ในไลฟ์สดวันนี้ค่ะชนีมาเองเลยนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้นะคะชนีขายรถนะคะ มีรถโอ้โหนี่เลยนะคะ เห็นรูปกันไหมนะคะ ขึ้นให้ใหญ่โตมโหฬารเลย คันนี้นะคะเป็นรถตู้เนาะเป็นตัว MAJESTY นะคะ เป็นตัวที่ทุกคนแบบว่าถามหากันมานะคะ เยอะมากแต่ว่าของหายากมากจริงๆ แล้วคันนี้นะคะเพิ่งมาถึงเมื่อคืนนี้นะคะแล้วก็เพิ่งถ่ายรูปเมื่อเช้าเองนะคะ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวพานะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ เข้ารับชมพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะก็ขอให้ทีมงานนะคะ หรือว่าใครที่เข้ามาเห็นไลฟ์สดนี้แล้วนะคะ ช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ชนีก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปชมรถคันเป็นๆจริงๆ พร้อมๆกันเนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะถือโอกาสนะ สวัสดีนะคะ ปีใหม่ไทยกันไปเลยนะคะ วันนี้นะบางคนนะคะก็หยุดงานกันแล้วนะคะ หยุดกันยาวๆแล้วนะคะ บางคนก็ยังไม่หยุดทำอีกวันหนึ่งวันนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้หยุดกันใช่ไหมสงกรานต์นะคะ หรือว่าบางท่านนะคะก็ไม่ได้หยุดเลยนะคะ ช่วงสงกรานต์นะคะ ก็สู้ๆนะคะทำงานกันต่อไปนะคะ เหมือนชนีขายรถนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยสักวันนะคะ ที่นี่เราเปิดตลอดนะคะ ทุกวันทุกเทศกาลวันหยุดนะคะ เปิดค่ะไม่มีปิดนะคะ ใครอยากเข้ามาชมรถก็เข้ามาชมได้เลยเนาะอ่ะ น่าจะพร้อมนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะคะ นี่นะคะคันนี้นะคะที่อยู่ด้านหลังนะคะคันเดียวกันนี่ค่ะคันเดียวกันเป๊ะๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเนาะเดี๋ยวชนีขออนุญาตสลับกล้องให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเริ่มชมนะคะจาก ภายนอกกันก่อนเลยเนาะ โอเค สักครู่นะคะ นี่เลยนะคะ ไปค่ะ คันนี้นะคะ TOYOTA MAJESTY นั่นเองนะ นี่ค่ะ ชมจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น TOYOTA MAJESTY 2.8 คันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมเนาะMajesty นะคะเขาก็จะมี 3 รุ่นด้วยกันนะคะ ตั้งแต่รุ่น Standard ตัวพรีเมียมคันนี้ของเราเป็นพรีเมียมนะคะ แล้วก็เป็นตัวแกรนนะคะ เป็นตัวท็อปขึ้นไปนะคะ อันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ เขาก็จะมี 2 สีเนาะสีดำกับสีขาวมุกตัวนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ คือเป็นรถตู้ที่สไตล์แปลกใหม่นะ หลาย ๆ ครั้งก็คือจะชื่นชอบนะคะ แล้วก็หายากมากจริง ๆ นะคะ คันนี้ป้ายแดงไม่มีแล้วด้วยนะ ป้ายแดงก็คือแบบ ต้องรอของอะนะคะ ยังไม่ได้เอามาขับใช้กันได้ทันทีนะคะ ถ้าใครที่อยากได้ขับใช้เลย คันนี้เลยค่ะ มาเลยนะคะ เดี๋ยวชนีพาชมนะ เริ่มตั้งแต่ข้างหน้านี่เห็นไหมคะ สไตล์แบบว่าหรูหราเนาะ ข้างหน้าตรงนี้ก็เป็นกระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมนะไฟนะคะเห็นไหมไฟเขาจะมีไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็เป็นไฟ daylight นะคะมีไฟ daylight ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไฟ ตัดหมอกอยู่ด้านล่างเนาะ นี่ค่ะ กระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมมือจับประตูก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะแล้วก็คันนี้นะคะเป็นกุญแจแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ กุญแจแบบ อัจฉริยะมากนะคะก็คือเราแค่เก็บกุญแจไว้ที่ตัวนะคะแล้วเราก็สามารถแบบเดินไปเปิดประตูนะคะปลดล็อกได้เลยนะ มีค่ะนี่ล็อกปลดล็อกปลดล็อกจากกุญแจนะคะ ปลดล็อกปุ๊บก็กระจกมองข้างก็จะกางมาทันทีเพราะว่าเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะสามารถเปิดประตูสไลด์นะคะสองข้างจากรีโมทได้นะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ดูภายนอกก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยพาชมฟังก์ชันต่างๆนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ คือมันเป็นรถตู้สไตล์ที่แบบว่าเราไม่คุ้นชินตาคือถ้าครึ่งหน้าแบบเนี้ยมันจะเหมือนรถ SUV เลย แต่ถ้าพอมามองครึ่งหลังก็คือรถตู้นะคะก็คือแวนพอมารวมกันนะคะก็เป็น Majesty คันนี้เพราะว่าปกติแล้วรถตู้นะคะทั่วไปที่เห็นก็คือด้านหน้ามันจะแบบว่า ตัดๆเนาะมันจะเป็นแบบแบนๆไปเลยใช่ไหมตัวเครื่องด้านหน้านะคะแต่นี้ก็คือเหมือนรถ SUV เลยด้านหน้าเนาะ ดูหรูดูหรูมากนะคะถ้าใครหาอยู่นะคะมาเห็นคันนี้นะรีบเลยนะคะเพราะหายากจริงๆก่อนหน้านี้มีมากี่คันกี่คันคือไปเกลี้ยงแล้วนะคะไปไวมาก นะพาชมรอบๆก่อนนะคะกระจกนะคะนี่ เป็นไงแบบว่า รถผู้บริหารนะคะหรูหรามากนะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น ประตูนะคะเป็นกระจกบานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ครึ่งคันไปเลยนะ มีโลโก้ นะคะ TOYOTA MAJESTY ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ เป็นรูปตัว L นี่แบบนี้เลย มันดูแบบเหมาะเจาะเลยนะคะ กับรูปทรงของตัวรถเนาะ รับกันดีนะคะ ให้ชมรอบๆคัน กันมา ใครยังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆนะคะ มาชมพร้อมกันนะคะชนีพาชม นี่นะคะ อย่างที่บอกนะคะนี่เป็นแบบกุญแจอัจฉริยะคือเรา นี่พกกุญแจไว้ในตัวนะคะแล้วก็ จับที่มือจับประตูนะคะก็เปิดปลดล็อกเปิดได้เลยนะคะ อันนี้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกเป็นแบบไฟฟ้าอย่างที่บอกค่ะถ้าปลดล็อกรถปุ๊บมันก็กางออกให้ทันที ไฟเลี้ยว มีไฟเลี้ยว นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งเนาะจะได้ สว่างสว่างโล่งๆนะคะ แล้วเดี๋ยวไปชมภายในพร้อมกัน คันนี้นะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ สเกิร์ตรอบคันตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างนะคะ สเกิร์ต ตัดด้วยโครเมียมรอบคัน เขาตกแต่งมาได้แบบสไตล์หรูๆอะนะคะ luxury มากนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังนิดนึง นี่เห็นไหม ก็ไม่ทำให้รถมันดูเป็นตู้เกินไปเนาะ ก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วย นะคะ นี่ ไปค่ะ ดูข้างในกัน นี่นะคะ ด้านใน มองจาก ด้านนอกเข้ามา เหมือนเราเดินขึ้นรถ อันดับแรกเลยที่เราจะ ต้องดูนะคะ นี่ บันไดขึ้นนะ บันไดเขาดูกว้างนะคะ ดูขึ้นง่าย ไม่เหมือนรถตู้ทั่วไปนะคะ ตรงด้านประตูตกแต่งด้วยนี่ เป็นลายไม้เบาๆนะคะ ให้ดูหรูหราขึ้นมาอีกนิดนึง มีผ้าม่านแล้วนะคะนี่มีผ้าม่าน ด้านในนะคะ เราเดินวนไปวนมา เดี๋ยวเราขึ้นทางด้านคนขับนะคะ เราจะสตาร์ทให้ได้รับชมกัน นะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีด เครื่อง 2.8 นะคะ นี่นะคะ ชนีถือเองถ่ายเองนะคะ อาจจะมีแบบว่า <laughs> สั่นๆบ้างนะคะ ขออภัยนะคะ แต่จะพยายามให้นิ่งที่สุด แล้วก็ให้เห็นทุกส่วนนะคะ กันแบบชัดๆ เหมือนมาดูด้วยตัวเองนะคะ เหมือนตาเห็นเลยนะคะ ให้ชมกันเหมือนตาเห็นไปเลย อันนี้เป็นแบบว่าที่กด กระจกเนาะ ปรับกระจกนะคะ ปรับกระจกไฟฟ้า นี่กระจกมองข้างเนาะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ ก็ปรับไฟฟ้าเลยค่ะ นี่ เป็นล็อกที่ล็อกนะคะ ล็อกกระจกเปิดล็อกต่างๆนะคะ แต่ว่าไอ้ที่ เปิดประตูสไลด์นะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ สามารถเปิดจากด้านคนขับได้นะคะ ประตูสไลด์ข้างๆ ประตูของตัวรถนะ เปิดจากด้านคนขับได้ เดี๋ยวเราก้าวขึ้นไปบนรถกันเลยดีกว่านะคะ บันไดเห็นไหมที่บอกมันกว้างแล้วมันก็ดูขึ้นง่าย ผู้หญิงอย่างเรานะคะ ก็ก้าวขึ้นได้สบาย สบายจริงนะคะ ขึ้นมาแล้ว อันนี้มี ประตูเปิดอยู่สองฝั่งเนาะ หน้าจอนะคะ เห็นไหม ตัวมอนิเตอร์ด้านหน้าจอก็จะ บอกเรานะคะว่าประตูเปิดอยู่นะ เดี๋ยวขอสตาร์ทเลย ปุ่มสตาร์ทนะคะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นแบบ push start นะคะ มาดูกันนี่สตาร์ทแล้ว หน้าจอก็เป็นแบบนี้นะคะ สวยงาม เขาก็จะเป็นทรงแบบ ทรงเดียวกันหมดเลยนะ แบบ เป็นทรงเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกลมๆเนาะสองฝั่งมีมอนิเตอร์ตรงนี้นะคะ ที่แสดงการขับขี่ต่างๆนะ อยู่ข้างหน้าตรงกลางนะคะอันนี้เป็นเลขไมล์ให้ดูเลขไมล์กันสดๆ คันนี้ไมล์60,000นะคะ คันนี้เป็นตัวรถรุ่นรถปี 2019 แต่ว่าจดใช้งานปี 2021 นะคะ เพิ่งออกป้ายแดงมาปี 2021 นะคะ ปีนี้ก็ปี 22 เนาะ ใช้มาประมาณปีกว่านะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตรงกลางนะคะ หน้าจอนะคะ เป็นระบบสัมผัสนะคะ หน้าจอใหญ่มาก น่าจะ 7 นิ้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดต้องขออภัยด้วย แต่มันจะประมาณนี้นะคะ แอร์นะคะ เป็นแบบดิจิตอลนะ อุณหภูมิ ปรับอะไรได้หมดเลยนี่ ตัวแจ้งพัดลมนะคะ ดูใช้งานง่ายนะคะ ดูหรูนะ นี่ค่ะ เป็นแบบสัมผัสได้นะ ใช้นิ้วจิ้มจิ้มเอาเลยนะคะ แล้วก็ตรงคนขับเนี่ยที่บอกพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ซึ่งคันนี้ชนีว่าเขาก็ทำมาแบบเอาใจคนขับอยู่เหมือนกัน ก็คือเหมือนให้ความสะดวกสบายครบครัน ทั้งคนขับแล้วก็ทั้งผู้โดยสารเนาะ มัลติฟังก์ชันนะคะ ปุ่มใช้งานต่างๆ เต็มเลยนะคะนี่ เต็มเลยนะคะ ก็คือแบบขับไปไม่ต้องปล่อยมือจากพวงมาลัยเลยนะคะ ก็คือกดสั่งการอะไรตรงนี้ได้หมดเนาะ นี่นะคะ เกียร์ ออโต้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีปุ่มเนี่ย ต่างๆนะคะ นี่ อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงฝั่งด้านคนนั่งนะคะ ผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีที่เก็บสัมภาระเนาะมีที่วางอะไรตรงนี้เนี่ย วางแก้วนะคะ วางแก้วได้เลยนะคะ มีตัวล็อกด้วยนะเนี่ย มีตัวล็อกแก้วนะคะ มาดูด้านบนนะคะ กระจกมองหลังนะคะ กระจกมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้รุ่นนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยากจะบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ตัวรถรุ่นไหนที่ให้กล้องหน้าให้มากับตัวรถเลยนะคะ ให้มากับตัวคันนี้เลยนะคะ เป็นกล้องมองหน้านะคะ บันทึกเหตุการณ์เนาะ เป็นกล้องหน้านะ อันนี้ให้มาเลยนะคะ ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน ไม่ค่อยเห็นรุ่นไหนให้มา แต่ว่า Majesty เรามีให้ครบคันเห็นไหมบอกแล้ว แล้วก็นี้เป็นไฟ ไฟกดได้สีนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้ก็น่าจะแบบเลือกโหมดได้เนาะว่า เปิดประตูแล้วไฟติดอะไรอย่างเงี้ยนะ เลือกกดได้นะคะ ครบครบครบ อันนี้น่าจะเป็นช่องใส่ของใส่แว่นอะไรพวกนี้ แล้วก็ม่านบังแดดที่บังแดด <laughs> จะบอกว่ายาวมาก คือแบบ ยาวจริงนะคะ เนี่ยยาวจริงก็คือไปทั้งแผงนี่เลยนะคะ แล้วก็ มีกระจกให้นะคะ มีไฟนะคะส่องสว่างให้นะ กระจกมีให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ของผู้โดยสารก็มีนะคะ ม่านบังแดดคือยาวบังมิดแน่นอนนะคะตรงนั้นเห็นไหมมีกระจกแล้วก็มีไฟเหมือนกันนะเอื้อมไม่ถึงนะคะ แขนสั้นเนาะ เปิดได้เหมือนกัน เปิดได้เหมือนกันนะคะ เบาะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะพับได้ไหม อันนี้มีโลโก้ Majesty นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ นั่งได้ประมาณ2คน ไม่อึดอัดนะคะ กว้าง นะคะ ถ้าตัวเล็กก็3คนได้นะ แต่2คนกำลังดีสบายๆนะคะ ดูกว้างนะ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นพรมแบบนี้มาแล้วนะ เห็นไหม เป็นพรมหนังแบบนี้มาให้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ วางของได้นิดหน่อยนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ชนี้ก็ซนนะคะ อันนี้อะไร ขอเล่นหน่อย นี่นะคะให้ชมกันทุกซอกทุกมุมนะคะ ตรงนี้เปิดได้ ตอนแรกมันปิดอยู่อย่างนี้นะ อันนี้เปิดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นเนี่ยรู ใส่ของได้ วางแก้วได้ไหม แก้วน่าจะเล็กไปน่าจะใส่แบบโทรศัพท์ใส่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ ใส่ได้หมดนะ เป็นไงคะ ด้านหน้านะคะ มีอะไรอีกไหมนะคะ มีอะไรให้เล่นอีกไหมนะ มีเยอะฟังก์ชันครบนะคะ นี่นะคะ อย่างที่บอก อันนี้คือ เป็น เอาไว้เปิดประตูสไลด์นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งซ้ายขวาเปิดจากคนขับได้เลยนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นตัวล็อกประตูนะคะ น่าจะเป็นแบบกันเด็กอะไรอย่างเงี้ยล็อกเลยล็อกประตูได้เลยนะ อันนี้เป็นด้านหน้านะ เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของ ผู้โดยสารกันบ้างเนาะด้านหลังนะคะเดี๋ยวขอลงรถแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมทางด้านหลังนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่บอกกดเปิดประตูได้จากตรงนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตกดเลย ขออนุญาตกดเปิดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็น ผู้โดยสารฝั่งด้านหลังนะคะ แล้วเรามีแขกรับเชิญนะคะ นี่อยากช่วยขายนะคะ เป็นลูกชายเองนะคะ นี่จะบอกว่าเป็น FC รถตู้เลยนะอันนี้เปิดฝั่งนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวกดเปิดอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะคะ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ อ้าวว้าวไหมลูก โอ้โห ไหนมา ขึ้นได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามี นี่นะคะ คนช่วย present แล้วนะคะ เห็นไหม เปิดมาปุ๊บมันดูแบบว่า luxury มาก มันดูหรูมากอะ่ะ แบบ ชอบนะคะ เบาะเป็นสีดำนะ ตัดกับตัวรถนะคะ ตัวรถจะเป็นสีขาวเนาะด้านนอก ตัวเบาะนะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วตรงพักคอนะคะ จะเป็นทรงแบบ รับกับ สรีระของศีรษะเนาะเป็นเขาเรียกอะไรนะทรงมิกกี้เมาส์นะคะ ส่วนมากนะคะเป็นทรงมิกกี้เมาส์
จอนมิกกี้เมาส์เหรอ
ใช่ค่ะ มาชมกันร้อนไหมลูกเดี๋ยวมาเปิดแอร์ให้นะคะ
น้องฉันว่า
นี่นะคะ เราเปิดแอร์ก่อน เราร้อนนะคะ เดี๋ยวเราเปิดแอร์ก่อนนะคะ
มันเจ๋งก็เลยอ่ะ
มาแล้วนะคะแอร์มาแล้วนะคะแอร์นี่ปรับได้อิสระมากนะคะ ก็ตรงนี้นะจะมีตัวเลขนะคะ มีหน้าจอคือแบบใหญ่เวอร์นะคะ นี่เวลาปรับอะไรเราก็จะเห็นหมดเนาะ มีเวลาบอกด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะบ่ายสามครึ่งแล้วนะ
เราเอากระดาษออกกันนะ
อันนี้เป็นอะไรอะ
นะคะ
color เป็นไฟในห้อง โอเคนะคะ แล้วก็อันนี้คันนี้นะคะจะเห็นว่า
ครับ เอากระดาษออกก่อน
ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตรงนี้ เขาเรียกว่ากั้นกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะคะให้กล้องส่องดูนะคะ กระจกตรงนี้ก็คือเพิ่มเติมมานะคะ เดี๋ยวให้ดูจากอีกฝั่งหนึ่งนะตากล้องเดินไปละนะคะด้านนี้มันมืดนะด้านนี้จะสว่างนะคะ เห็นชัดหน่อยไม่ย้อนแสงเนาะตรงนี้นะคะเป็นกระจกนะคะที่กั้นมาให้นะคะ
เออใช่สีน้องนะ
เพิ่มเติมนะคะกั้นระหว่าง
ใช่สีน้องหนูแต่ว่า
ฝั่งคนขับกับผู้โดยสารก็คือเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะคะ แน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือเหมาะกับเป็นแบบ
นี่พี่คะ นี่ก่อนทุกคน
รถผู้บริหารละกันนะคะ แต่ถ้าเป็นรถครอบครัวก็ให้เพิ่มความส่วนตัวไปอีกนะคะสำหรับคน
หมาคะ
ฝั่งผู้โดยสารเนาะ
ตามผมมั่งได้ไหม
โอเคได้เลยครับ present ได้เลยลูก
แต่ทุกคนแต่ว่านี่มันเป็นกระดาษมันมองเห็นชัดๆหน่อยๆนะ
ไหน
มองเห็นหน้าเราได้ด้วย
อันนี้เหรอ
นี่เข้าไปดูของลุงนะ
อ๋อ อันนี้มันเปิดปิดได้นะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ ก็คือติดตั้งมาแล้วก็สามารถเปิดก็ได้นะคะ ถ้าอยากเป็นส่วนตัวนะคะ เราก็กดปิด
ไม่ได้มันมีข้างหลังด้วย
โอ้โหง่ายมากนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ
มันมีข้างหลังด้วยอ่ะ
ใช่ครับ นี่นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วาง
ว้าว
ใช่ไหม
ถ้าเราอยากหิวอ่ะ
ถ้าเราหิวนะคะ <laughs> อย่างเช่นลูกชายบอกนะคะ ถ้าเราหิวเราสามารถวางสัมภาระ วางของกินได้เลยนะคะ วางแบบอะไรอะคะโน้ตบุ๊กเนาะทำงานระหว่างเดินทางนะคะทำงานไปด้วยได้เลยนะคะ
หายก็ได้นะ
เห็นไหมนี่มีสองฝั่งเลยนะคะ
แต่ถ้าอาหารก็ได้
ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไม่ใช้งานแล้วก็เก็บปิดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตกแต่งลายไม้เป็นหนังเป็นอะไรแบบ เหมือนกันนะคะ พื้นผิวเป็นหนังกับลายไม้ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ สวยงามมาก แล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถวางได้เหมือนกันนะคะ
ว้าวสวยจังเลย
วางได้เหมือนกัน อันนี้ก็วางขวดน้ำวางอะไรได้หมด วางสัมภาระได้นิดหน่อยนะคะ
เดี๋ยวจะของเล่นอะไรก็ได้
<laughs> ขออภัยอาจจะมีตัวป่วนมาเนาะช่วยกันทำมาหากินนะลูกนะสมัยนี้นะคะที่เบาะมาดูที่เบาะนะคะ
เดี๋ยว
เบาะตรงนี้นะคะ ของผู้โดยสารเขาเรียกแถวแรกแล้วกัน
มัน ด้วยนะเนี่ย
หนูหลบหน่อยลูกนะคะ
มันแต่ ว่ามันมีฝั่งหนังด้วยนะ
เยี่ยมค่ะคันนี้นะคะ ตรงเบาะนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเก้าอี้นวดนะ ตรงนี้นะคะสามารถเปิดออกมาได้นะคะ นี่นะคะนี่ ใช่ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอาเป็นต่อนั่งให้ดูหน่อยค่ะ นั่งลงไปเลยอ้าวตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ โอ้เหมือนเก้าอี้นวดเลยใช่ไหมคะแล้วก็เอนนะคะ เอนตรงนี้ก็สามารถปรับได้เลยค่ะ เอนหลังลงไปนะคะ เอนไปได้สุดนู่นเลย นอนกันไปตลอดทางได้เลยค่ะ สบายๆนะคะ ถ้าด้านหลังไม่มีคนนั่งเนาะถ้ามีคนนั่งเราก็ปรับขึ้นมานะคะ ตรงนี้เป็นไฟฟ้านะคะ ทั้ง2ตัวนะคะ2ตัวนี้จะเป็นแบบเก้าอี้นวดแบบนี้เลยนะคะเขาเรียกว่ากัปตันซีทนะคะ
มา รถคันนี้มันเจ๋งไปเลย
เหมือนเก้าอี้บนเครื่องบินไหมนะคะ เป็นกัปตันซีททั้ง2ตัวนี้นะคะ
ใช่เหมือนเลย
ใช่แล้วเนาะแล้วก็ ปรับ
แต่ว่ามันชอบรถคันนี้มาก
อันนี้อะไรนะ มาขอดูก่อนนะคะ
มันก็อยากดูด้วย
แล้วก็ปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะ
อยากดูด้วย ว่าดูว่าตัวอะไร
มาอยู่ข้างๆ อันนี้นะคะ กดตรงนี้ปุ๊บก็คือแบบเลื่อนได้เลยสำหรับไว้ขึ้นแถวที่3นะคะถ้างั้นเดี๋ยวไปขึ้นแถวที่3ให้ดูเลยนะ ไหนๆก็แบบว่า เลื่อนแล้วนะคะ มานี่นะคะ แถวนี้เอาขออภัยแถวที่2นะคะ ด้านหลังนะ โอ้ไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนนะคะ มีแอร์ นะคะ มีแอร์ให้ นะ มีแอร์ให้ทุกที่นั่งนะคะ เป็นแบบส่วนตัวทุกที่นั่งนะคะ มีแอร์ให้นะคะ
นี่โอ้โหเจ๋งไปเลยอ่ะ
ใช่นะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ ตรงด้านหลังนู้นก็จะมีไฟ อันนี้มี2ฝั่งเลยเดี๋ยวขอเปิดไฟ จะได้สว่างสว่าง
ถ้าเห็นแล้วก็เลยไม่ต้องกลัว
นะ ใช่ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ เวลาขึ้นลงไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะขึ้นลงยังไง ตรงด้านเบาะด้านหลัง เดี๋ยวให้ตากล้องเราพาชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยใช่แล้วค่ะ สวยมากๆนะคะหนูนั่งหน่อยค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะ
นะคะแต่ว่าอย่านั่งตรงนั้นอ่ะ
เวลาเราขึ้นลงใช่ไหมด้านหลังเบาะอันเนี้ย มันก็จะมีตัวแบบว่าเอาไว้ให้เราดึงเลื่อนเบาะปรับเบาะได้นะคะ เลื่อนปรับเบาะได้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างๆนะคะ ข้างๆของตรงนี้จะมีที่วางทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ชาร์จ USB นะคะ มีให้ข้างละ2ช่องไปเลย2ข้างเลยนะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ มีให้ทั้งสองข้างเลย2ช่องไปเลยนะคะ เป็นไงดูหรูหราแล้วก็ ของใช้ออปชั่นต่างๆ ก็คือครบครันมากนะคะ แล้วก็ด้านหลังใช่ไหม อันนี้คือเรานั่งให้เห็นเต็มที่เนาะ สามารถดึงม่านขึ้นมานะคะได้ ตัวม่านอยู่ตรงนี้ อ่ะมันติด ม่านบังแดดนะคะ นี่คือมันมีม่านผ้าอยู่แล้วไง แล้วมันก็มีม่านอันนี้มาให้กับตัวรถนะคะ อยู่แล้วนะคะ เป็นม่านอันนี้ ถ้าคันไหนที่ไม่มีม่านตัวเนี้ย ก็คือดึงตัวเนี้ยขึ้นมาได้นะคะทั้งสองแบบเนาะ
นะว่าคันนี้มันเจ๋งมาก
แต่นี้เขาน่าจะติดเพิ่มมานะคะ เพื่อความแบบว่า luxury แล้วก็ใช่การใช้งานที่สะดวกมากขึ้นเนาะ
สวยจังว่าสำหรับนอนก็ได้
ใช่ค่ะสองฝั่งเลยเหมือนกันนะคะ ม่านบังแดดก็มีสองฝั่งนะคะ แล้วก็เบาะผู้โดยสารด้านหลังเนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตลงรถนะคะ ไปทางด้านหลังบ้างนะคะ
มาหนูอยากซื้อรถคันนี้เลย
โอเค
ชอบรถคันนี้มันเจ๋งมาก
นี่ค่ะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเบาะ อันเนี้ยถ้ามีผู้โดยสารนั่งก็คือนั่งกันได้เต็มที่ทั้งคันเนี้ย11ที่นั่ง
ว้าวนี่
ครอบครัวใหญ่ก็คือไม่ต้องห่วงไปได้ทั้งครอบครัวนะคะ
มาคะแต่ว่าหนังของมันใหญ่มาก
ครอบครัวคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าไปได้หมด ใช่ มันใหญ่มากเลยนะคะ มันดูแบบว่าอลังการงานสร้างมากนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีคนนั่งอย่างที่บอกค่ะ เขาก็สามารถแบ่งพับได้นะคะ แบบครึ่งครึ่ง
ดีเลย
นะ เห็นไหมนี่ พอเราไม่นั่งเราก็พับขึ้นมาวางของวางสัมภาระใช่ไหมคะ ไว้วางได้หมดนะคะ ใส่ได้หมด ถ้าพอพับขึ้นแล้วเนี่ยมันก็มีพื้นที่เยอะนะ ในการใส่สัมภาระเห็นไหม
อยู่ในวันนี้
ถ้าปกติแล้วอ่ะเราไม่ได้นั่งทุกเบาะประจำอยู่แล้วเราก็พับขึ้นมาไว้ใส่ของได้นะคะ
จ้า
แต่ถ้าวันไหนอยากจะไปเที่ยวอย่างเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะ อยากจะไปเที่ยวกันทั้งครอบครัว ครอบครัวใหญ่ก็เอาเบาะลงมาแล้วก็นั่งได้สบายๆนะ
เดี๋ยวจะไม่ตกใจที่เราก็ได้
กว้างนะด้านในเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะ ซึ่งเบาะมันก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังปรับสบายเลยนะคะ ใครขาสั้นขายาวนะคะ ปรับได้หมดนะคะ แล้วแอร์นะคะ มีทุกแถวทุกที่นั่งนะคะ ช่องแอร์ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะคะ แอร์ทั่วถึงทั้งคันนะ ตั้งแต่ผู้โดยสารแถว 1 2 3 นี่มีแอร์ส่วนตัวทุกที่นั่งเลยจริง ๆนะคะ แล้วก็ยังมีไฟส่องสว่างนะคะ ในรถนะคะ ไฟก็จะเป็นแสงแบบว่า นัวๆหน่อยนะคะ เพิ่มบรรยากาศนะ เพิ่มบรรยากาศในรถนะคะ ปรับได้หมุนได้อะไรได้หมดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพรมหนังนะ เป็นพรมหนังแล้วนะคะคันนี้ได้แบบนี้ไปเลยนะคะ เป็นพรมหนังนะคะ ก็ถอดออกมาแบบทำความสะอาดได้
ดีเลยพุงหนัง
ถ้าปกติจะเป็นพรมอันนี้ของตัวรถนะคะใช่
ยังไม่กลัวที่จะปัดไปดี
เป็นพรมแบบนี้ของตัวรถแต่สำหรับคันนี้ได้พรมหนังไปเลยนะคะ เอาไปหมดทั้งหมดนี่นะคะ ประตูด้านหลัง
เข้าบ้านมัน
เวลา จะปิดนะคะ ถ้าตัวเตี้ยนะคะ ไม่ต้องห่วงมันไม่ถึงอยู่แล้ว ถ้าปิดตรงนี้ปกติไม่ถึงเพราะมันเป็นรถคันใหญ่เนาะมันก็จะสูงมันก็จะมีตัวนี้นะคะ ไว้ให้ดึงดีนะ ออกแบบมาสำหรับคนเตี้ยด้วยนะคะดึงลงมานะคะ นี่แล้วเราก็ ปิดเข้าไปนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ปิดได้เลย แล้วก็ประตูสไลด์ตรงนี้นะคะ เป็นแบบไฟฟ้าซึ่งมันเป็นแบบกันหนีบด้วยนะ เวลาที่เราปิดใช่ไหมคะ แต่ว่ามีอะไรเป็นขวางอยู่เนี่ย อย่างขานะคะ เดี๋ยวเราลอง <laughs> อย่างขาเนี่ยนะคะ ถ้าแบบ กดปิดแล้วนะคะ มันก็จะแบบว่ามีเซ็นเซอร์ กันหนีบ มันก็จะเด้ง มันก็จะแบบไม่ปิด พอมันสัมผัสได้มันก็จะเด้งหยุดเลยนะคะ อันนี้ก็กรณีที่แบบมีเด็กมีแบบผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะแบบ ปลอดภัยนะ อีกรอบหนึ่งเหรอ จะเอาให้ขาขาดเลยไหมมันไม่หนีบนะคะไม่หนีบจริงๆ อันนี้อ่ะ โอ้ยโอ้ยยังขึ้นรถไม่เสร็จเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังขึ้นรถไม่เสร็จ เห็นไหมมันไม่แบบหนีบไปแบนนะคะ มันจะเด้งออกไปเลยนะคะ จะเด้งกลับออกไปนะคะอันนี้ก็คือปลอดภัยสำหรับเด็กแล้วก็ ทุกท่านนะคะ ที่กำลังขึ้นรถเนาะแบบโอ้ยฉันยังขึ้นไม่เสร็จอะไรเงี้ยนะคะ มันไม่หนีบแน่นอนนะคะ ปลอดภัยสองด้านสองฝั่งนะคะ มีระบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ระบบนี้ตัวกระจก ก็มีด้วยกันหนีบ เวลาแบบเปิดปิดกระจกก็จะมีตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างชอบนะคะ ลูกชายชอบ เชื่อว่าถ้าใครได้มาเห็นคันนี้นะแล้วหาอยู่อ่ะ ถูกใจแน่นอนนะคะ เพราะสภาพนะคะ ใช้งานมาน้อยมันยังใหม่เหมือนป้ายแดงเลย แล้วก็ที่สำคัญคือหายากมาก นะ ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะคะ คือมันจะมีตัว standard เนาะแล้วก็ตัวพรีเมียมเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวท็อปนะคะ ซึ่งตัวพรีเมียมกับตัวท็อปก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะคะ จริงๆคันนี้สวยเลยนะคะ ครบทุกที่นั่งแล้วเนาะ เนี่ยแล้วก็ชอบตรงนี้มากนะคะ ตรงบันไดนะคะ บันไดก็คือ กว้างมาก เหยียบได้เต็มเท้าเลยนะคะ เพราะว่าปกติรถตู้อ่ะมันก็จะแบบว่าต้องเอียงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาขึ้นใช่ไหมแต่นี่คือเหยียบได้เต็มเท้าเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นง่ายนะคะ เป็น2ขั้นขึ้นไปปุ๊บถึงเลยนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ ดูหรูหรา luxury มากเลย แล้วก็คันนี้นะคะ ชนีนะคะจะ ให้ราคาพิเศษนะคะ ในไลฟ์สดนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งมาถึงนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ดึกแล้วเนาะเข้ามาถึงสดๆร้อนๆเลยเมื่อคืนนี้นะคะ ดึกแล้วแหละ แล้วก็ตอนเช้าก็เพิ่งถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เอามาไลฟ์สดกันช่วงบ่ายนะคะ คันนี้ TOYOTA MAJESTY 2.8 PREMIUM นะคะ เกียร์ออโต้ รถปี 2019 แต่จดใช้งานปี 2021 นะคะ ใช้งานมานิดเดียวเองนะคะ ไม่แค่ 60,000 โลเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคา 1,999,000 บาทถ้วน ถามว่าทำไมราคามันขนาดนี้ เพราะมันหายากมากนะคะ ราคามันจะแข็งหน่อย แต่รับรองคุณภาพที่ได้ไปคือไม่ต่างจากป้ายแดงเลยอะยังไงก็ถูกใจแน่นอน แล้วก็คันนี้มีเสริมให้ก็คือกระจกกั้นนะคะ ระหว่างผู้โดยสารกับฝั่งคนขับนะ สามารถ เปิดปิดกระจกนะคะ กั้นขึ้นลงได้ หากต้องการความเป็นส่วนตัวก็กดเปิดกระจกขึ้นมากั้นนะคะ แล้วก็ตัวพรมด้านในเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะ เป็นแบบหนังทั้งหมดแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะหรูหราครบครันพร้อมใช้งานได้เลยทันทีละนะคะ คันนี้รับรองค่ะ ถูกใจแน่นอนนะ อ่ะ เราก็มาไลฟ์กันพอหอมปากหอมคอนะคะ ให้ได้ชมนะคะ รถเข้าใหม่กันสดๆร้อนๆเนาะกับชนีขายรถนะคะ ถ้าใครถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และถ้าสนใจอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักเข้ามานะคะ ในเพจของชนีขายรถได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมีทีมงานหรือว่าแอดมินนะคะ คอยดูแลให้นะคะ หรือถ้าอยากมาชมรถคันเป็นๆแบบนี้ที่ร้านเรานะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่ถนนปัญญาอินทรานะคะ พิมพ์ชนีขายรถใน Google Map ค่ะ เดี๋ยวเขาพามาถึงที่เลยนะคะ ไม่ไกลนะคะ ไม่ยากนะคะ ง่ายๆเนาะ มาหาชนีขายรถได้ที่นี่ทุกวันนะคะ เปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมง ทุกวันทุกเทศกาลไม่มีวันหยุดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับเจ้าคันนี้นะคะ TOYOTA MAJESTY นะคะ สุดหรูหราคันนี้เลย ไป ไปแล้วนะ ตัวเล็กอยู่ไหน ยังสนุกอยู่กับการ โอ้ชอบนะคะ เห็นไหมคะ การันตีนะคะ ความชอบด้วยตัวลูกชายเลยนะคะ ไปกันก่อนแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อนครับ บ๊ายบายครับไหนช่วยมาขายรถหน่อยค่ะ
อันนี้ไปจะ
อ๋อ ช่วยมาซื้อรถมาม้ากันเยอะๆนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไป
บ๊ายบายค่ะ